โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast อยู่กับยุ้ยราตรีวิจิตรสรวงศ์นะคะ หัวข้อในวันนี้ ใบกำกับภาษีกับ VAT ค่ะ คนทำธุรกิจน่าจะคุ้นเคยกับสองคำนี้นะคะ เมื่อเราซื้อสินค้าที่ออกใบกำกับภาษีมาขาย เราต้องออกใบอะไรให้กับลูกค้าบ้าง เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แต่คนที่เป็นมือเก่าหรือทำเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็มาฟังร่วมกันได้นะคะ เพื่ออัปเดตข้อมูลร่วมกันค่ะ ธุรกิจที่ซื้อมาขายไป ส่วนใหญ่หากผู้ซื้อได้ทำการซื้อสินค้ากับบริษัทที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า VAT แน่นอนนะคะว่าจะต้องมีการออกใบกำกับภาษีให้กับผู้ซื้อด้วยทุกครั้งนะคะ แล้วเมื่อผู้ซื้อนำสินค้ามาขายต่อจะต้องทำอย่างไรบ้าง ก็ต้องออกใบอะไรสักอย่างให้กับลูกค้าของตนเอง หรือไม่นั้นคำถามนี้คงต้องขอแยกออกเป็น2ประเด็นด้วยกันนะคะ ซึ่งบทความนี้เขาก็แบ่งปันมาดังต่อไปนี้ค่ะ ประเด็นที่1นะคะ หากผู้ประกอบการได้จดวัดไว้แล้ว เมื่อซื้อสินค้าที่มีการออกใบกำกับภาษีแล้วนำมาขายต่อ ก็จะมีหน้าที่ที่ต้องออกใบกำกับภาษีและใบเสร็จรับเงินให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลักษณะของใบกำกับภาษีและใบเสร็จรับเงิน จะต้องมีสาระสำคัญตามที่กฎหมายกำหนดไว้ จึงจะถือว่าถูกต้อง ซึ่งสามารถใช้ใบกำกับภาษีกับใบเสร็จรับเงินในฉบับเดียวกันก็ได้นะคะประเด็นที่2นะคะ หากผู้ประกอบการไม่ได้จด VAT ก็มีหน้าที่ออกแค่ใบเสร็จรับเงินนะคะ คำถามที่น่าสนใจ ใบกำกับภาษีและใบเสร็จรับเงิน มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ความแตกต่างของใบกำกับภาษีและใบเสร็จรับเงินมีดังต่อไปนี้นะคะ เมื่อพูดถึงใบเสร็จรับเงินก็คือเอกสารที่ผู้รับเงินออกให้กับผู้ซื้อนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานแสดงว่ามีการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะมีรายละเอียดในใบเสร็จรับเงินดังต่อไปนี้ค่ะ ระบุชื่อสกุล ที่อยู่อาศัย เลขประจำตัวผู้เสียภาษี วันที่ทำรายการซื้อขาย เลขที่ใบเสร็จรับเงิน และก็รายการสินค้าหรือบริการนะคะ และที่สำคัญต้องออกใบเสร็จรับเงินทุกครั้งนะคะ เมื่อมูลค่าสินค้าหรือบริการราคาตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปค่ะ หรือไม่จะออกเป็นบิลเงินสดก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องไม่ลืมใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีด้วย หากไม่ระบุเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของผู้ขาย ก็จะมีโทษปรับถึง 500 บาทเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องใบเสร็จรับเงินนะคะ ถัดมามาดูใบกำกับภาษีบ้างนะคะ ใบกำกับภาษีก็คือเอกสารสำหรับผู้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ค่ะ จะต้องออกให้กับผู้ซื้อสินค้าหรือบริการทุกครั้งนะคะ ที่มีการซื้อขายสินค้าหรือบริการ เพื่อเป็นหลักฐานที่แสดงมูลค่าของสินค้าหรือบริการ และแสดงภาษีมูลค่าเพิ่มที่เก็บจากราคาสินค้าหรือบริการในแต่ละครั้งนะคะ แต่ใบกำกับภาษีจะถูกต้องสมบูรณ์ สามารถนำมาใช้เป็นเอกสารรายจ่ายหักภาษี ที่กรมสรรพากรยอมรับได้นั้น จะต้องมีชื่อที่อยู่ของผู้รับเงินหรือผู้ขายนะคะ มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษี หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับบุคคลธรรมดา มีชื่อที่อยู่ของผู้ซื้อหรือผู้จ่ายเงินนะคะ มีรายละเอียดสินค้าหรือบริการ จำนวนเงิน และเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างใบเสร็จรับเงินกับใบกำกับภาษี จะเห็นได้ว่าใบกำกับภาษีนั้น มีรายละเอียดในสาระสำคัญของเอกสารมากกว่าใบเสร็จรับเงินนะคะ เพราะว่าสามารถนำใบกำกับภาษีมาใช้ประโยชน์ทางภาษีได้ค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ผู้ประกอบการจึงจำเป็นต้องปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อไม่ให้เสียประโยชน์ทางภาษีนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันนี้นะคะ ใบกำกับภาษีกับ VAT ค่ะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะคะ หวังว่าความรู้ที่ฝากในวันนี้ จะทำให้เราได้อัปเดตข้อมูลในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการกับภาษี และก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast